ในช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังมาดูเรื่องของรัฐบาลดิจิทัลกันบ้างนะครับ รัฐบาลมุ่งมั่นและสร้างสรรค์การให้บริการที่ดีเพื่อประชาชนมาโดยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เพื่อต้องการให้เป็นที่ยอมรับในระดับสากลนะครับ ซึ่งผลการจัดอันดับล่าสุดรัฐบาลดิจิทัลของไทยอยู่ที่ ห้าสิบห้า จาก หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ประเทศทั่วโลกนะครับ และเป็นอันดับที่ สาม ของอาเซียน ถือเป็นการพัฒนาอย่างเป็นรูปธรรมชัดเจนสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติที่วางไว้โดยได้ออกแบบแอปพลิเคชันทางรัฐ แพลตฟอร์มที่ออกแบบมาเพื่อตอบสนองไลฟ์สไตล์ของประชาชนในยุคการสื่อสารไร้สายความเร็วสูง ให้เข้าถึงบริการต่างๆจากภาครัฐได้ง่ายๆแค่ปลายนิ้วสัมผัสนะครับ ทั้งนี้แอปทางรัฐเป็นการพัฒนาร่วมกันระหว่างสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล องค์การมหาชน กรมการปกครอง สำนักงานปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการ สถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติองค์การมหาชน สำนักงานประกันสังคมและบริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติจำกัดนะครับ ปัจจุบันพร้อมให้บริการประชาชนหลากหลาย อาทิสิทธิประกันสังคม สิทธิหลักประกันสุขภาพ ข้อมูลเครดิตบูโร เงินอุดหนุนเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด หนังสือรับรองผลการทดสอบโอเน็ต ตรวจสอบทะเบียนราษฎร์ ตรวจสอบใบสั่งจราจรและชำระค่าปรับ ตรวจสอบเงินสะสมกบข ตรวจสอบสิทธิรักษาพยาบาล รวมถึงบริการค่าน้ำค่าไฟที่สามารถชำระค่าบริการผ่าน คิว อาร์ Code นะครับ นอกจากนี้ในอนาคตจะเร่งพัฒนาบริการต่างๆให้ได้อีกกว่า หนึ่งร้อย บริการ เพื่อให้ครอบคลุมการเข้าถึงของประชาชน ถือเป็นศูนย์รวมบริการภาครัฐให้บริการประชาชนได้แบบเบ็ดเสร็จ ณ จุดเดียวตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ติดต่อรัฐง่ายแค่ปลายนิ้ว สะดวกง่ายไม่ต้องรอแอปเดียวจบกับแอปพลิเคชันทางรัฐ โหลดเลยทั้งระบบ iOS และ Android นะครับ